ขอน้ำ
สวัสดีค่ะ
อร่อยมากเลย
พี่อ้อมนะคะ ตอนนี้พี่อ้อมอยู่ที่ร้านนัวลาวไทย 768 George Street ซิดนีย์นะคะ นี่ วันนี้ พี่อ้อมจะมาชวนชิม ปูม้าไข่ดองนะคะ เมนูมาใหม่ของทางร้าน นี่ค่ะ แล้วก็เราจะเสิร์ฟเป็น2ตัวนะคะ อย่างนี้แล้วเราก็จะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้ม นี่ค่ะ
เปิดตาย
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็ทานกับข้าวสวยก็เข้ากันนะคะ นี่นะคะ ยั่วๆค่ะ ทานเลยนะ
เจ๊อ้อม เอ๊ะสวัสดีค่ะน้องไนท์เจ๊อ้อมเดี๋ยวอีก2 วีคพี่จอยเราสิจัดการน่ะหนี้สินเราหมดแล้ววันนี้มึง
ค่ะ
เออวันนี้มึงก็หักไป Sorry about that. เอียง
อร่อยมาก
หาแล้วเนี่ยนี่เป็นที่หนึ่ง
ค่ะ เนี่ยค่ะ
ที่หนึ่งเลย
เนี่ย ไข่ทุกตัวจริงๆค่ะ อันนี้จะทานกับข้าวสวยร้อนๆ
เฮ้ยบ่มากบ่มาก
เนี่ยค่ะ
บ่มาเลยอันแบบมันไปมองไม่เด้ไปที่มันเองเด้
ที่ไหนคนเดียว
แต่งั้นมันขึ้นนี่เลยยายโอ้ไปนี่ว่า
ส้มตำอร่อยมากเลย
แก้ม
ไม่ได้กินนาน
2ตัว 34เหรียญ90 แวะมานะคะ ปูม้าไข่ดองแซ่บเวอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ร้านนัวลาวไทย 768 George Street ซิดนีย์อย่าลืมนะคะ ไปแล้ว
ตัวได้ไหม